สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้ตรงกับวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้าเลยวันนี้ นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมา ชมผลงานการขุดของทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ พบกัน อีกเช่นเคยนะครับ ก็ยังทำการขุดอยู่นะครับ พิกัด นะครับ อยู่ที่บ้านกระสังพัฒนา ตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับพื้นที่แปดไร่ในพื้นที่ตรงนี้ทำเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อหลักของเรา นะครับ มีคลองต่อเชื่อม ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็น พื้นที่โคกสำหรับ ทำที่อยู่อาศัยนะครับ นะครับก็มีสามองค์ประกอบนะครับ มีโคกมีหนองมีนานะครับ นาก็จะอยู่ ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป ชมกัน ก็ไม่ ค่อยได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมเลย <laughs> อ่า ก็ไม่ได้ หายไปไหนนะครับยังขุด ต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็มี ตรงนี้จะเป็นบ่อธนาคารน้ำของเรา ความลึกก็พอสมควรนะครับจากพื้นดินเดิมลงไปนะครับน่าจะ รวมสะดือก็ หกเจ็ด เมตรนะครับ เพื่อที่จะเก็บกักน้ำ ไว้ใช้ในการเกษตรได้จริงนะครับ ความลึกทำให้เก็บน้ำได้ดี อุณหภูมิน้ำจะเย็นแล้วก็ ลดการ ระเหยของน้ำได้ดีกว่า นะครับเพราะว่า ตรงจุดตรงกลางจะมีอุณหภูมิที่ เย็น นะครับ เย็นแล้วก็ ทำให้น้ำ มีจุดลอยเย็นตรงกลาง นะครับอันนี้ก็จะเป็น คลองหลักนะครับเป็นคลองหลัก ดูหลังคันนะครับ ใหญ่โตมโหฬารเลย รถพ่วง วิ่งสวนทางกันได้เลย <laughs> ด้านนี้ก็จะเป็นนานะครับ ส่วนพื้นที่โคก น่าจะอยู่ที่ประมาณสองไร่โดยรวมนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับหลังคันนะครับเฉพาะโคกตรงกลาง นาก็ประมาณไร่กว่า รวมรวมพื้นที่ใช้สอย นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ไร่ สี่ไร่ถึงห้าไร่นะครับส่วนพื้นที่ขุดก็อยู่ที่ประมาณรวมๆแล้วสองไร่ นะครับกับพื้นที่แปดไร่ ทั้งหมดนะครับ ก็โอเค ลงตัวมากเลยนะครับแปลงนี้สวยงามมากนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับขอบคุณสวัสดีครับ